อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญเลย
อะไรก็ เป็นเทคนิคสำคัญไม่งั้นต้นเมล่อนไม่โตเดี๋ยวเราจะไปผ่ากินกัน
ลูกนี้เลยใช่ไหมครับ
ลูกนี้เลยเปิดให้เขามาตัดเมล่อนจากสวนเลย
4 วัน
นะครับ 4วันเท่านั้น
4 วัน
ราคาพิเศษด้วย
สวัสดีครับผมทีมากรและเพจสุโขทัยไทยแลนด์นะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ตำบลตโนดอำเภอคีรีมาศครับและตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สัญชัยเมล่อนฟาร์มนะครับและวันนี้นะครับผมได้เกียรติจากพี่สัญชัยด้วยนะครับจะมาแนะนำวิธีการปลูกเมล่อนเดี๋ยวขอเชิญพี่สัญชัยมา ดีกว่าครับ
ครับผมครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวไงก็จะพาชมแล้วก็วิธีการปลูกคร่าวๆกันเนาะ
ได้ครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการปลูกเมล่อนกันดีกว่าครับ
เนาะ
ตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนใช่ไหมครับ
โรงเรือนที่เราเก็บผลผลิตแล้วนะครับเสร็จแล้วเราเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็จะเตรียมโรงเรือนใหม่
เตรียมโรงเรือนใหม่เพื่อ
นะครับโดยการทำความสะอาดฆ่าเชื้อนะครับ เนาะ
การขั้นตอนการเตรียมนี้ต้องมียังไงบ้างครับ
ก็คือปรับพื้นนะครับแล้วก็ ใช้คลอรีนทำความสะอาดนะครับรถฉีดทำความสะอาดฆ่าเชื้อ เนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะปูผ้าใบเริ่มเป็นขั้นตอนง่ายๆก่อน
ก็จริงๆพื้นก็จะเป็นในส่วนของเป็นอิฐเป็นหิน
เป็นอิฐเป็นหินนะครับเข้ามาดูได้นะครับเนี่ยด้านล่างจะเป็นทรายเนี่ยด้านล่างจะเป็นทรายเสร็จแล้วก็เป็นอิฐนะครับเวลาน้ำมันซึมลงมา
ครับ
น้ำจากกระถางซึมมันก็จะซึมลงไปข้างล่างนี่เลย
อ๋อจะไม่ขัง
มันจะไม่ ขังมันจะไม่แฉะ
ใช่อ๋อ
ถ้าเป็นฟาร์มอื่นถ้าไม่เอาหินลงไม่เอาทรายลงนะเวลาเดินเข้าไปมันจะแฉะ นะครับแล้วก็หญ้าก็จะไม่ขึ้นด้วย
อย่างพวกเมล็ดพันธุ์อะไรเงี้ยครับ
ก็คือ ก็เราเตรียมพร้อมๆกับโรงเรือนเลยนะครับเพราะว่าโรงเรือนก็ใช้เวลา 2-3 วันที่จะเตรียมนะครับเสร็จแล้วเนี่ยส่วนเมล็ดเนี่ยเราก็เตรียมก็คือว่าตอนนี้เราได้เพาะลงถาดแล้วเพิ่งกดเมล็ดไปเมื่อวานนี้เอง
ครับ
นะครับก็คือว่าเริ่มแรกคือเอาเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำ4 ชั่วโมงนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาขึ้นห่อผ้าให้เป็นหมาดๆแล้วเสร็จแล้วไปใส่กระติกให้มันความอุ่นอยู่ในกระติกอะฮะ นะครับเสร็จแล้วเนี่ยไว้1 คืนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาหยอดนะครับตามหลุมนี้
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับการเพาะ
คือว่าเราไว้ในร่มเนี่ยประมาณ3 วันเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเอาไปไว้ในโรงเรือนเพื่อให้มันรับแสงแดด เมื่อรับแสงแดดปุ๊บเนี่ยอีก7 วันรวมแล้วประมาณ10 วันเราจึงจะลงกระถางปลูก
แล้วก็ต่อไปขั้นตอนการเตรียมกระถาง
เตรียมกระถางเดี๋ยวเราไปก่อแกบเตรียมกระถางกันเป็นแกบดำนะครับเราสั่งมาเป็นคันรถเลยเสร็จแล้วนะเราก็ต้องสปริงเกอร์ให้น้ำมันมีความชื้นจะตักง่ายๆมันจะได้ไม่ฟุ้งกระจาย
อันนี้เป็นแกบดำล้วนๆเลยใช่ไหม
นะครับ ก็เป็นแกบดำล้วนๆเลย
ส่วนประกอบก็คือต้องมีกระถาง
ใช่ต้องมีกระถางแล้วก็มีไส้รองไม่ให้แกบดำมันหลุดลงมานะครับเนี่ยกรอกเท่านี้เองนะครับเราใช้กระถาง12
มันหล่น
นิ้วนะครับเมื่อก่อนนี้ใช้8 นิ้วผลปรากฏว่าอาหารไม่เพียงพอก็เลยแบบเราเพิ่มขนาดกระถางแล้วให้สามารถลาก
8 นิ้วครับ
มันสามารถเดินได้กระจายได้เยอะๆได้เต็มที่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปในโรงเรือนยกไปในโรงเรือนเสร็จแล้วเราต้องเอาน้ำล้างเพราะว่าแกบดำเนี่ยมันมีความเป็นด่าง
รากมันกระจายไปได้เต็มที่
ค่า pH มันมีความเป็นด่างสูงค่า pH อยู่ที่ 13 เพราะฉะนั้น 13 เนี่ย พืชเนี่ยมันไม่ต้องการพืชมันจะเหี่ยวมันจะเหลืองเลยนะครับเราต้องให้ความเป็นด่างเนี่ย
อืม ลดลง
ลดน้อยลงก็คือโดยการใช้น้ำล้างประมาณ5ครั้ง
ครับ
นะครับล้างเงี้ยแล้วก็
ก็เหมือนเอาน้ำลดไปเรื่อยๆ
ลอก ไปเรื่อยคือว่า1วันลด1ครั้งใช้เวลา5วัน
ก็ต้องเตรียมเหมือนว่าลดกระถางเปล่าแบบนี้คือ
ก็ใช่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 
5วัน
5วันนะครับจนความเป็นด่างแล้วเสร็จแล้วเราก็มีเครื่องมือวัดมาจิ้มดูมันจะอยู่ที่ประมาณ6
ว่า
ถึง 7ค่า pH
เพื่อให้เป็นกลางที่สุด
ใช่ใช่ค่ากลางที่สุด
ครับ
นะครับต้นไม้มันถึงจะงอกเมล่อนจะงอกนะครับ
อืม
เนาะบางคนเนี่ยเอามาปลูกเลยเนี่ยลด 2-3 ครั้งเนี่ยหรือลดน้อยเนี่ย ต้นเมล่อนอาจจะเหลืองได้ เนาะเพราะว่ามันไม่มีความเป็นกลางพืชไม่ชอบ
อืม มัน ครับ
เนาะ
ครับ
อ่าฮะ <laughs> อันนี้เป็นความรู้นะก็คือว่าเราจะปลูกอะไรก็
แล้วก็ <laughs> อันนี้ถือว่าเป็นเทคนิคสำคัญเลย
เป็นเทคนิคสำคัญไม่งั้นต้นเมล่อนไม่โต
ก็สำหรับใครที่แบบเคยที่ปลูกเมล่อนแล้วว่ารู้สึกว่าต้นเหลืองอาจจะมีผลจากตรงนี้
ครับอาจจะมีผลใช่ใช่ใช่
หลังจากเตรียมกระถางเสร็จ
นะครับเราก็ยกมาไว้ในโรงเรือนนะฮะทีนี้เนี่ยอันนี้มันเลยมาขั้นตอนนึงแล้วก็คือว่า เราเตรียมกระถางเนี่ยเราจะใช้น้ำรดที่เนี่ยนะครับน้ำรดไปคือล้างกระถางใหม่ๆเนี่ยก็เราก็เรียงกันแบบนี้แหละเนาะล้างทำความสะอาดเนาะเสร็จแล้วได้ 5 ครั้งแล้วก็
ครับ อันนี้ต้องเรียงกระถางห่างประมาณไหนเอ่ย
50 เซน
แต่ละต้นห่าง
แต่ละต้นห่างกัน50 เซนถ้า
อืม
ชิดๆกันเนี่ย แสงแดดมัน
ไม่ถึง
ไม่ถึงลูกมันก็จะไม่ใหญ่
อันนี้ต้นเมล่อนแบบ อายุเท่าไหร่
10 ประมาณ7วัน
7 วัน
7 วันนะครับ
อ๋อหลังจากที่เราลงกระถางเมื่อกี้ผ่านมา7 วัน
ใช่ใช่ใช่ผ่านมา7 วันมันจะต้นโตเท่านี้แหละนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาเชือก
ผูกไว้เพื่ออะไรครับพี่
ต้นเมล่อนเนี่ยมันจะเลื้อยขึ้นแต่ว่ามันจริงๆเราโดยธรรมดามันจะไม่เลื้อยขึ้นมันจะนอนลงทุกวันเนี่ย
อ๋อมันก็จะเป็นไม้เถาธรรมดาเลื้อย
ใช่ใช่ใช่ ทุกวันเนี่ยเราต้องเข้ามาแล้วก็ทำการ พันยอด
ผ่านให้เขาแบบขึ้นไป
พันให้เขาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็เมื่อกี้เราพันไปดูต้นเล็กมาแล้วนะครับมาดูต้นที่เราเอาไว้ใกล้จะผสมเกสรแล้วนะครับทีนี้แขนงที่เราไว้นะครับนะฮะอย่างที่บอกเราไว้แขนงที่ 10อันนี้ฮะที่แขนงที่ยืดออกมานะครับส่วนที่
เรื่อยๆครับ อันไหนคือแขนงมันครับพี่ อ๋อส่วนกิ่งที่มันแยกออกมา
แยกออกมานะครับก่อนหน้านี้เราจะเอาโละออกเอาออกให้หมดเลย
อ๋อตอนแรกมันก็จะมีขึ้นทุกอันทุกอันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มันจะมีทุกอันแบบนี้มันจะโผล่มาแบบนี้นะครับแต่ว่าเราโละออกมาเลยโละออกแล้วก็จะไว้แขนงที่10นะ10
พอนับจากล่างเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ใช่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  ใช่ใช่ทีนี้เนี่ยวันนี้มันออกดอกแล้วนี่พอดีเลยนะครับมาได้เจอช่วงโอกาสพอดีเลย
10 อืม
นะครับทีนี้วันนี้มันจะบานดอกนี้พรุ่งนี้ก็จะบานดอกนี้มันจะบานอยู่3 วัน ทีนี้เนี่ยที่เหลือเนี่ยเราจะไม่ผสมแล้วก็คือว่าผสมแค่3แขนงพอแล้ว
ผสมเกสรนี่ผสมยังไงเอ่ย
ผมวิธีการก็คือว่าอันนี้ดอกตัวผู้
ครับ
ดอกตัวผู้อันนี้เป็นดอกตัวเมียนะดอกตัวเมียมันจะเป็นกระเปาะ เนี่ยมันจะไปเกเปาะเนี่ยนะ เนี่ยนะครับเนี่ย
ดอกตัวผู้เป็นยังไงนะครับ
ดอกตัวผู้มันจะเป็นอย่างนี้นี่
อ๋อไม่มีกระเปาะ
ไม่มีกระเปาะ ตัวเมียจะเป็นอย่างนี้
แล้วอันนี้ก็เหมือนอุ้มท้องอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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 เนี่ยครับเนี่ย
อ๋อแล้วต้องทำยังไง
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้อง
ฉีกเลย
เนี่ย
ฉีกเพื่อเอาเกสรข้างใน
เอาเกสรข้างใน
ครับ
นะครับนี่เกสรตัวผู้นี่ตัวเมียนะครับแล้วก็มาสัมผัสกันนะฮะ เนี่ยฮะเท่านี้เอง เสร็จแล้ว
นี่คือการวิธีผสมเกสรแล้ว
อ่าฮะ ใช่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 นี่เสร็จแล้ว
อันนี้ก็คือแบบจะมีลูกอยู่บริเวณแขนงนี้เลยใช่ไหมครับ
นะครับ ใช่ที่นี้เลยที่นี้เลยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ ไม่ถึง5วันมันลูกเท่าไข่ไก่เลย
ก็คือแค่5วันหลังจากผสม
แค่5 วันนี้แหละใช่
แล้วจะเห็นลูกเลย
จะเห็นลูกได้ชัดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูลูกกันว่า5วันลูกจะขนาดไหนเดี๋ยวไปดูอีกต้นอีกโรงหนึ่ง
ได้ครับผม
เนาะ เนี่ยฮะคือเรา3แขนงอย่างที่บอกไปนะครับมันจะติด3ลูกเลยเห็นไหมฮะเห็นลูกไหมครับ1 2 3 1 2
อ๋อนี่ 1 1 2
ครับ3
แล้วก็3นะครับ
ครับทีนี้เนี่ย ลูกเท่ากับไข่ไก่เลย4 ถึง 5 วันเท่านั้นแหละมันจะใหญ่มากเลย
อันนี้4-5 วันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะคัดลูกนะครับคัดลูกให้เหลือลูกเดียวอย่างเงี้ยเราก็ไม่เอาแล้วเราก็ตัดทิ้ง
ทำไมอะครับ
เพราะว่าถ้าเอาไว้หลายลูกเนี่ยมันจะแย่งอาหารกัน มันจะแย่งอาหารกันนะครับแล้วก็เอาไว้แค่ลูกเดียวเสร็จแล้ว
อ๋อ ก็เลือกรูปที่สมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์ที่สุดนะครับเนาะแล้วก็โละแขนงมันเนี่ยนะครับเนี่ยให้เหลือแบบเดียวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเชือกมาห้อยนะฮะห้อยลูกให้เหลือลูกเดียวอันนี้ก็จะตัดทิ้งออกไป
ครับ ก็ให้ได้ อันนี้กี่วันเลย
ประมาณ10วัน
โอ้โห10 วันโตได้ขนาดนี้เลย
10 วันใช่10แต่ไม่เกิน15วันเนี่ย 13 วันเนี่ย
ตอนนี้ใหญ่กว่ามือแล้วนะครับ
ใช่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 
ใหญ่กว่ามือแล้ว
เนาะมันจะขยายเร็วมากนะครับเนี่ยห้อยลูกไว้นะต้นหนึ่งต้นเดียวลูกเดียวนะครับเนาะ แล้วก็ยอดอะไรแขนงทุกอย่างเราต้องเอาออกหมดเลยนะไม่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะเอาไว้แค่ลูกเดียว
ไอ้ที่เหตุผลห้อยเชือกเพราะว่าน้ำหนักของลูกเกี่ยวไหม
น้ำหนักของลูกมันจะลงข้างล่างนี่เลยโอกาสตรงนี้มันจะฉีกมันมี
อันนี้เหมือนเราช่วยกิ่งประคองนะ
นะครับ ใช่ใช่ช่วงช่วยประคองทีนี้เมล่อนเนี่ยเราต้องให้เป็น รูปตัวทีด้วยมันที่สวยเวลาเขาวางขายในตลาดนะฮะ
อ๋อ
เนาะมันจะสวยเราตัดเป็นรูปตัวทีนะฮะ
ต้องให้กิ่งเหมือนแบบเวลาตัดก็ตัดตรงนี้ตรงนี้ไปใช่ไหมครับ
ใช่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  เนาะ จะใช้เวลาประมาณ20 ถึง 25 วันเนี่ยตะข่ายเริ่มจะออกละ
อันนี้คือบอกชัดเจนเลยว่าลูกพยายามพร้อมโตแล้ว
ใช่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  ใช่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 อันนี้มันก็จะขยายไปเรื่อยๆตะข่ายมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆเนาะ เนี่ย20 ถึง 25 วัน
20-25 วันจะมีตะข่ายออกมา
ครับ อาจจะเริ่มมีตะข่ายออกนะครับเนี่ยฮะหลายๆลูกก็จะมีตะข่ายนะครับมีตะข่ายเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็เริ่มออกเล็กๆน้อยๆแล้ว
ครับเริ่มออกเล็กๆแล้วนะครับ
นี่ลูกนี้ก็
มันหนักประมาณตอนนี้เกือบโลแล้วล่ะนะครับ9 ขีดถึงโลแล้วล่ะนะครับแต่มันก็จะมีเวลาโตของมันอยู่
ครับ
ได้เนาะโอเคเดี๋ยวไปตัดเมล่อนกันดีกว่าเนาะโอเคอ่ะไป
ได้ครับเก็บเมล่อนกันครับ
มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือว่าครบ40วันแล้วนะครับพรุ่งนี้เราจะตัด แล้ว ลักษณะต้นมันก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มโทรมแล้วเพราะว่ามันรีดน้ำตาลลงมาที่ลูกแล้ว นะครับเนาะ ก็วิธีการตัดเนี่ยเราจะใส่โฟมก่อน
วิธีการเก็บเกี่ยวอ๋อเราต้องหุ้มก่อน
วิธี เราต้องหุ้มโฟมก่อน นะครับเนี่ย
ครับ
เราหุ้มแบบนี้ นะครับ ดันเข้าไปเนี่ยฮะเรียบร้อยแล้ว นะครับ
หุ้มเราก็ตัดได้เลย
ใช่วิธีการตัดก็คือว่าเราต้องตัดที่ก้าน ห่างประมาณสัก2 นิ้วนะครับมันจะสวยนะฮะ
ครับ
เนี่ยฮะอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วก็ตัดที่นี่เลย กลึบ
ชึบ
เนี่ยฮะ เอาออก
เราเชือกออก
เอาเชือกออกเนี่ยนะครับเอาโชว์
เราก็จะได้มาแล้วครับเมล่อน
เมล่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปผ่ากินกัน
ลูกนี้เลยใช่ไหมครับ
เอาลูกนี้เลยนะครับเดี๋ยวผ่าใส่จานกันนะ <laughs>
ไปเดี๋ยวจะได้ดูด้านในว่าเมล่อนของสัญชัยฟาร์ม นี่จะน่ากินขนาดไหน
หวาน หวานขนาดไหน
และนี่นะครับเมล่อนนะครับที่เราตัดกันมาเมื่อกี้เลย
<laughs>
<laughs> เป็นไงครับหน้าตา
โอ้น่าทานเลยฮะ
น่าทานไหมครับนี่
อันนี้สีส้มอันนี้สีเขียว นะครับเนาะ
ต่างกันยังไงเอ่ยสองอันนี้
ความหวานอันนี้จะความหวานมันจะหวานอร่อยนะครับ เนาะแล้วก็อันนี้ก็หวานแบบยังไงดี <laughs> ต้องชิมนะต้องมาชิมนะแต่หวานแน่นอนหวานแน่นอน
ต้องชิม งั้น ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าขอชิมก่อน
ขอชิมก่อน
ถืออันนี้เมล่อนต้องบอกว่าเป็นผลไม้แก้ร้อนได้ดีมาก
แก้ร้อนยิ่งหน้าร้อนนี้นะเมษานี้นะครับ
ๆใช่ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วนะเราก็มีส่งขายสำหรับร้านที่ทำ
ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับส่งตามห้าง
ครับ
เราไปส่งที่กรุงเทพนะครับก็กระจายไปตามห้างนะครับเนาะ
แล้วก็ยังมีเอา เมล่อนไปทำบิงซูด้วย
ใช่บิงซูด้วยสุโขทัยเราก็ส่งนะครับร้านอาหารที่ทำบิงซูนะครับก็มาจากสัญชัยเมล่อนฟาร์มเนี่ยครับแล้วก็พิเศษช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับเราจะเปิดฟาร์ม12
ครับ
13 14 15นะครับนะเปิดให้เข้ามาตัดเมล่อนจากสวนเลยนะครับตัดแบบนี้เลยนะครับตัดเองนะครับเนาะราคาพิเศษด้วย นะครับ
ยังไงเอ่ย
ลูกละ100
เหลือลูกละ100 บาท
เหลือลูกละ100 บาท
ถ้าซื้อในห้างมัน200กว่าใช่ไหม
200 กว่าใช่ วันสงกรานต์นี้อย่าลืมนะครับเข้ามาตัดเลย
มีวันที่เท่าไหร่นะพี่
12 13 4 15
4 วัน
นะครับ 4วันเท่านั้น
4 วันก็
นะครับเราจะเปิด2ครั้งก็คือเทศกาลปีใหม่กับสงกรานต์
ครับ
นะครับ
ต้องมาที่ไหนครับ
<laughs> ต้องมาที่สัญชัยเมล่อนฟาร์ม
อยู่ตรงไหน่
อยู หน้าวัดธรรมปัญญารามฮะสี่แยกคีรีมาศเลยมาสัก1 กิโลถึงแล้วนะครับติดถนนใหญ่เลย
ครับ มาไม่ยากครับผมมาอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็มาไม่ยากอยู่ข้างถนนเลยเห็นถ้าเห็นลูกเมล่อนลูกใหญ่ๆอ่ะ
นะครับ <laughs> ครับครับ
มองเห็นจุดชัดเจน
หรือเข้าเพจไปเช็คดูเช็คอินก็ได้ก็สัญชัยเมล่อนฟาร์มนะครับแล้วก็มีแผนที่อยู่ใน map Google Map อยู่แล้ว
มี Google Map อยู่
มาง่ายเลย
ใช่ครับ
นะครับ <laughs> เนาะ
<laughs> แต่ ผมขออนุญาตนั่งรับประทานเมล่อนกันนะ <laughs> อร่อยครับ
เนาะอร่อยไหมโอเคลองสี
อร่อยแก้ม ร้อนๆอยู่เมื่อกี้
นะครับร้อนๆอยู่นะครับเนาะ
ร้อนๆต้องเมล่อนเย็นๆนี่แหละครับ
อือหือ <laughs>